ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุคนคือเก่าแล้วครับผมสำหรับมื้อนี้ครับอยู่กับผมโอโลโน Channel คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับมื้อนี้ครับอยู่กับเรื่องราวของตั๊กแตนปาตะกาโมจีนอีกแล้วครับผม มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องก่อนอื่นครับเขาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจกับโอโลโน Channel ในเด้อครับผม ครับมื้อนี้ครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการที่เฮาสิฟักไข่ตั๊กแตนหรือว่า เฮาได้ไข่ตั๊กแตนเก็บไข่ตั๊กแตนขึ้นมาจากกองทรายแล้วเนาะครับเนาะแล้วเฮาก็ สิเอามาฟักต่อไปครับพี่น้องครับสำหรับไข่ตั๊กแตนชุดนี้ครับ ก่อนผมสิฟักนี่ผมเก็บไข่ขึ้นมานี่ก็คือผมเอาไป ไว้ในตู้เย็นก่อนครับเอาไปแช่ ในช่องแช่ผักครับพี่น้องครับ เพราะว่า มุ้งผมมีน้อยครับ มุ้งผมมีแค่ดางเดียวครับสำหรับมุ้งเลี้ยงตั๊กแตนเนาะครับเนาะ ผมก็เลยจำเป็นต้องเอาไปใส่ไว้ใน ช่องแช่ผักก่อนครับคือใส่ตลับไปนี่แหละครับนี่ ตลับแบบนี้ครับพี่น้องนี่แหละผมก็ปิดฝาครับ ผมก็ปิดฝาแล้วก็เอาเข้าช่องแช่ผักครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งในคลิปเก่าๆได้ครับย้อนเข้าไปได้ครับ สำหรับอุปกรณ์ของผมเนาะครับเนาะ ก็จะมีครับ สำคัญที่สุดก็คือขุยบักพร้าวครับพี่น้อง จะเป็น ขุยบักพร้าวผสมทรายก็ได้ครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวเฮ็ดแบบใดผมสิพาพี่น้องเฮ็ดครับ แล้วก็มี เป็นกล่องครับทุกอย่าง20 บาทครับพี่น้องครับประมาณนี้กว้าง ยาวก็ประมาณ บ่ถึงคืบครับกว้างก็ประมาณ10 เซนประมาณนี้ครับ10 คูณ 20ประมาณนี้ครับนี่ ทุกอย่าง20 บาทครับพร้อมฝาครับพี่น้องครับนี่ สำหรับไข่ครับพี่น้อง สำหรับไข่นี่ ผมได้เลือกแล้ว เก็บไว้แล้วเรียบร้อยครับแต่ว่ายังบ่ถึงขีดยังบ่ถึงขีดครับ ก่อนอื่นก็ ผมจะเลือกแต่ไข่แบบนี้เนาะครับไข่ที่เต็มหลอดเนาะ แต่ก็คือว่ามันในหลอดหนึ่งนี่มันจะมีฟองน้ำอยู่นำครับในแต่ละหลอดมันจะมีฟองน้ำอยู่นำ ผมก็เลย จะเฮ็ดเกินขีดหนึ่งครับพี่น้องเพราะว่าเราต้องตัด มันจะมีฟองน้ำแบบนี้ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ตรงนี้คือฟองน้ำครับ ตรงนี้คือไข่ที่เต็มหลอดเลยนี่ ส่วนที่ผมจะหักออกนี่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ฝั่งนี้นี่ จะเป็นฟองน้ำครับ จะเป็นฟองน้ำนี่บีบเข้าไปบ่มีหยัง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับ ส่วนอีกฝั่งนี้ครับ นี่เป็นไข่ล้วนๆครับ นี่ แล้วที่นี่ในขีดนี่ ผมบ่ได้หักฟองน้ำออกครับ คือว่าผมสั่งเลย ผมจะเอาขีดหนึ่งเป๊ะๆบ่ได้ครับ ผมต้องเอาประมาณขีดนิดๆครับ นี่ นี่ครับ ผมจะเลือกประมาณนี้ครับ เอาไข่ยาวๆ นี่ครับ ผมจะเลือกไข่ยาวๆ มันค่อยเบิ่งแบบว่าสวยงามแล้วก็สมบูรณ์ครับ แต่ถ้าถามว่าพวกที่มันหักหรือว่าเป็นเศษแบบนี้นี่ ฟักบ่ฟักคือกันครับพี่น้องบ่ฟักแต่ฟองน้ำครับนี่ อันนี้ฟองน้ำมันหลุดนี่มันจะเหลือแต่ไข่เต็มหลอดเลยนี่ ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาแกะให้เบิ่งว่าในหลอดหนึ่งมันมีไข่จักฟองครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกไข่แป๊บหนึ่งครับ นี่แหละครับพี่น้องครับนี่สำหรับไข่ขีดหนึ่งนี่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเลข0นะครับนี่0 0ครับพี่น้องนี่นับอีก1 2 2ขีดครึ่งนี่ไอ้2ขีดตัวเล็กนี่ที่เป็นกำนี่ครับพี่น้อง จะได้1ขีดครับนี่ฮอนี่อันนี้จะเป็น2ขีดครับนี่ครับคือว่าถ้าอยู่ตรงกลางนี่คือขีดหนึ่งพอดีครับโอเคครับสำหรับเฮาก็ได้ไข่ตั๊กแตนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับเดี๋ยวนี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมยกให้เบิ่งนี่ครับคือไข่1ขีดครับไข่1ขีดนะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการนี่ครับสำหรับไข่ตั๊กแตนผมก็มีประมาณนี้ครับคือว่าผมบ่ได้จะเอาไข่ไว้หลายเนาะพี่น้องเนาะก็คือผมเอาไว้พอได้เลี้ยงต่อพอได้เพาะเลี้ยงต่อประมาณนี้ครับเพราะว่ามันไข่มันเต็มตลาดครับพี่น้องครับแต่ถ้าอยากมีคนซื้อเดี๋ยวผมจะลงใน YouTube อยู่ครับพี่น้องก็บ่แพงครับอ่ะอันนี้ก็เป็นกล่องเนาะพี่น้องสำหรับขุยบักพร้าวนี่พี่น้องครับท่านผู้ชมผมจะพรมน้ำด้วยฟอกกี้ก่อนครับถามว่าเป็นหยังผมคือพรมน้ำครับไข่ตั๊กแตนนี่มันจะต้องการความชุ่มชื้นครับท่านผู้ชม เอาพอมันหมาดครับ แต่อย่าให้เป็นฝุ่นให้แบบว่า ขุยบักพร้าวไงง่อง แบบว่าเป็นฝุ่นจั่งซี้บ่เอาครับพี่น้อง มันแห้งเร็วครับ ต้องให้มันมีความชุ่มชื้นแหน่จักหน่อยครับ นี่ พรมลงไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตคลุกเคล้าขุยบักพร้าวกับน้ำก่อนครับพี่น้อง โอเคครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับขุยบักพร้าว เอาพอเปียกผงพอหมาดๆครับ พอปั้นติดมือประมาณนี้ครับ พอปั้นได้เป็นก้อนประมาณนี้ แต่บ่ถึงกับต้องแช่น้ำคือจั่งเราสิเอาไปตอนอันน่ะพวกกิ่งผลไม้นะครับ นี่เอาประมาณนี้ เอาขุยบักพร้าวเปียกผงหมาดๆครับ อ่ะโอเค พี่น้องอาจจะถามว่าเป็นหยังคือเอามาหลายแท้ไข่ขีดเดียวหนึ่งอ่ะครับ กะผมมาเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ และผมก็เลยได้เอามาหลายครับ นี่ สาเหตุที่ต้องหลายก็เพราะว่ากล่องนี่ครับ มันกว้างประมาณ20 คูณ 10 ประมาณนี้เนาะ ผมก็กะเอาครับนี่ ผมจะใส่ขุยบักพร้าวนี่ครับ ขึ้นมาประมาณนี้ครับ ประมาณ2เซน ผมจะใส่ขุยบักพร้าวรองก้นครับ นี่แหละครับ ที่เป็นหยังผมคือพรมน้ำครับ เพราะว่าผมจะต้องการควบแน่น คือกดลงให้มันแน่น ให้ถึงก้น ให้ถึงพื้นไอ้พื้นตัวนี้ครับ คือว่าผมจะต้องกดลงไป ให้มันแน่นๆครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวผมสิลองเฮ็ดเบิ่ง นี่ครับ ผมเอาใส่นี่ หลายหรือยังครับ นี่ครับ ขออนุญาตครับ นี่ แล้วที่นี่ผมจะทำการกดครับ ใส่นิ้วนี่แหละครับ หรือว่าจะใช้อุปกรณ์อันใดก็ได้ครับ ที่มันมีน้ำหนักพอ ที่สิเฮ็ดให้ขุยบักพร้าวเรายุบลงไปข้างล่างครับ แล้วก็เกาะกันแน่นครับ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็เบิ่งว่าจากพื้นขึ้นมานี่ เราสังเกตเบิ่งขอบกล่องครับ มันจะถึงขีดที่2หรือเปล่า เพราะว่ามันขีดละ1เซน มันขีดละ1เซนก็ยังบ่ถึงครับ ยังบ่ถึง ยังบ่ถึง ก็เอาอีกจักหน่อยครับ พี่น้องอาจจะถามว่าเป็นหยัง คือต้องกดให้มันแน่นครับ เพราะว่า ไอ้ไข่ตั๊กแตนนี่ครับพอมันฟักพอมันเป็นฟองขาวมันฟัก ก่อนมันจะแตกนี่มันจะเป็นสีขาวเนาะครับพอมันฟักมันแตกเป็นโตออกมานี่ ไอ้น้องตั๊กแตนนี่หรือว่าตัวตั๊กแตนนี่ครับพี่น้องครับ มันจะบ่มุดลงไปข้างล่างครับ มันจะบ่มุดลงไปข้างล่าง ถ้ามันมุดลงไปข้างล่างได้นี่คือว่าตั๊กแตนนี่ของเรานี่ก็บ่ได้หลุดออกมาจากขุยบักพร้าวแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องกดข้างล่างให้แน่นครับ กดให้แน่นเลย นี่ครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับให้มันแน่นครับ นี่ครับ นี่ครับ เน็กๆกดลงไปครับ นี่ โอเคได้หรือยัง ก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ถือว่าได้ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ถือว่าโอเคครับ นี่โอเค แล้วเรา ฟอกกี้อีกจักหน่อยก็ได้ครับ นี่ให้มีความชุ่มชื้นหน่อยจักหน่อย ประมาณนี้ครับกดกดกดนี่ โอเค คลิปนี้อาจจะยาวแหน่จักหน่อย สำหรับไข่ตั๊กแตนครับผมนี่ ผมจะทำการเรียงครับ นี่ครับ เรียงแบบนี้ครับ นี่ครับ สาเหตุที่ต้องเรียงแบบนี้ก็ผมก็ศึกษามาใน YouTube ในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตคือกันครับ ที่ต้องเรียงเพราะว่าหนึ่งแหละ ยามไข่มันฟัก ไข่มันแตกออกมาครับ มันจะบ่ทับกันพี่น้อง ไข่ตัวทางใต้ ที่ผมวางลงไปนี่ ถ้ามันฟักออกมามันเจอไข่ที่วางทับกันด้านบนนี่ ตั๊กแตนของเราอาจจะตายได้ครับเพราะว่ามันตั๊กแตนตัวเล็ก กว่ามันจะโผล่ขึ้นมาได้ผุดขึ้นมาได้นี่มันจะลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเรียงดีๆครับ ถามว่ากล่องประมาณนี้ไข่ขีดหนึ่งนี่ มันบรรจุได้บ่ ถ้าจะเรียงแบบนี้ ผมว่า มันจะบรรจุยากแหน่จักหน่อยครับ มันจะบรรจุยากแหน่จักหน่อย เพราะว่ากล่องมันน้อยครับ ตามจริงมันต้องเป็นกล่องใหญ่กว่านี้ครับ แต่สำหรับการที่เรา บ่ได้เฮ็ดขายเนาะ ท่านผู้ชมครับ พี่น้องครับ เราบ่ได้เฮ็ดขาย เราเฮ็ดฟักเอง แต่ผมก็แค่สาธิตวิธีให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมก็เห็นมาก็เขาเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้ บ่แนะนำว่าให้เอาไข่ตั๊กแตนวางซ้อนกันแบบนี้ครับ บ่ให้วางซ้อนกันแบบนี้ เพราะว่าตั๊กแตนที่มัน จะเกิดขึ้นมานี่ มันจะยากครับพี่น้อง นี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงไข่ตั๊กแตนก่อน โอเคครับพี่น้อง สำหรับ เมื่อกี้นี่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับพี่น้องครับ สำหรับกล่องนี้มันตอนที่ผมซื้อมานี่ เพิ่นบอกว่าไข่1ขีดเนาะ แต่ผมก็บ่รู้ว่ามันถึงขีดหรือเปล่า เพราะว่า ไอ้ที่ผมเอาลงไปนี่มันครึ่งต่อครึ่งเลย อันนี้แค่ น่าจะครึ่งขีด อันนี้น่าจะครึ่งขีด นี่ อันนี้ยังบ่ถึงครึ่งขีดเลยในกล่องนี่ครับนี่ แต่ว่าไข่มันเต็มกล่องนี้แล้ว อันนี้ผมก็บ่ทราบคือกันว่าตอนผมซื้อมานี่ผมได้ไข่เต็มขีดหรือเปล่าครับ เพราะว่านี่ถ้าเอาสองอันนี้รวมกันค่อยสิเป็น1ขีดครับพี่น้อง แล้วทีนี้ผมเรียงไปนี่ ไข่มันจะเต็มกล่องแล้ว แต่ว่าขีดไข่ยังเหลือหลายครับ เหลือเกือบขีดครับพี่น้อง นี่ แล้วทีนี้ผมก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนกล่องครับ ซึ่งกล่องนี่ก็ โอเค กว้างกว่าเก่าครับ เดี๋ยวขออนุญาต ย้ายไข่ก่อนครับ มาครับผม เดี๋ยวเรามาเรียงไข่ตั๊กแตนใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาเรียงไข่ตั๊กแตนใหม่ นี่มันค่อยเรียงง่ายครับ นี่ครับ มันค่อยเรียงง่าย จะเรียงเป็นแบบใดก็ได้ จะ เฮ็ดเป็น นี่ครับ เอาลงมาครับ นี่ ดำเบิดเลยครับ นี่ อันนี้ ก็ยังพอว่าครับท่านผู้ชม นี่เราค่อยมา เคลียร์ๆแล้วเคลียร์ๆเรียงครับ นี่ รู้สึกว่ามันจะง่ายกว่ากันนี่ มันค่อยแมทกันครับ สำหรับเมื่อกี้นี่มันแออัดเกินไปครับ ผมขอจัดระเบียบก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับให้ได้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม อ่ะแถมให้อีกครับ นี่ แถมให้อีก แถมให้อีกครับนี่ อันนี้ฟักเองครับ บ่ได้ส่งครับแต่ถ้ามีคนอยากได้ก็เดี๋ยวผมสิเฮ็ดโพสต์ลงทีหลังครับนี่ โอเคถ้าได้แบบนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่คือไข่1ขีดครับ ไข่1ขีด มื้อนี้วันที่8พฤศจิกายนเนาะครับเนาะ8พฤศจิกายน2566ครับพี่น้องครับนี่ พอได้แบบนี้ปุ๊บนี่ เรียงกันก็อย่าให้ทับกันหลายครับขนาดขีดหนึ่งกล่องใหญ่ๆก็ยังแบบว่า ข่อยไปข่อยมาอยู่เดะครับเพราะว่าผมเทลงเลยเนาะครับบ่ได้จับเรียงวางดีๆเนาะครับเนาะก็ได้ประมาณนี้ก็บ่เป็นหยังครับถือว่าโอเคครับ แล้วบัดทีนี้ครับฟอกกี้ของเราน้ำของเรานี่ครับเฮ็ดเป็นฝอยเด้อ พี่น้องครับเฮ็ดเป็นฝอย นี่พรมจักหน่อย ให้มีความชุ่มชื้น บ่ให้เปียกหลายครับ หลังจากนั้นครับ นี่ ขุยบักพร้าวครับนี่ใส่ลงไปนี่ครับ นี่เบิ่งด้านข้างมันจะประมาณนี้ครับ นี่ ด้านล่างนี่จะเป็นขุยบักพร้าว เปียกน้ำมันหมาดครับกดให้แน่นครับพี่น้องครับเพราะว่ายามไข่ฟัก มันจะบ่มุดลงข้างล่างครับเพราะว่ามันเจอแบบขุยบักพร้าวที่ควบแน่นจะเป็นทรายก็ได้ครับ แต่ส่วนมากถ้าเฮ็ดส่งออนไลน์นี่ จะเป็นขุยบักพร้าวครับน้ำหนักมันสิเบากว่าทรายครับพี่น้องครับ แล้วด้านบนก็จะเป็นขุยบักพร้าวครับ นี่ ที่ผมผสมพรมน้ำไว้บางหันครับ นี่ เอาโรยลงไปครับ บ่ต้องโรยหลายแล้วก็บ่ต้องกดครับ นี่ แต่ขุยบักพร้าวนี่ต้องร่อนก่อนนะครับเนาะเอาเส้นใยมันออกครับ เส้นใยมัน ที่เป็นเส้นๆนะครับพี่น้อง นี่ครับประมาณนี้ครับ ส่ำนี้ครับบ่ต้องกด นี่กระเทาะนิดนึงเขย่านิดนึงครับ บ่ต้องกดครับ จากนั้นครับ จากนั้น พรมน้ำคือเก่าครับเดี๋ยวเอาซุมนี้ออกก่อน ฉีดน้ำพรมคือเก่า เอาให้ชุ่มครับ นี่คือการที่เราสิทำการอบไข่เนาะ คลิปนี้อาจจะ20นาทีเนาะพี่น้องครับ บ่เป็นหยังครับอดเบิ่งเอาผมว่า มือใหม่อยากเลี้ยงตั๊กแตนก็หลายครับ บ่รู้วิธีก็หลายรู้วิธีก็หลายครับพี่น้องก็ผมก็ศึกษามาคือกันแล้วก็ผมก็มาทดลองเฮ็ดเบิ่งครับก็ถือว่าได้ครับ ก็โอเค อ่ะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ โอเค ปิดฝาครับ ง่ายๆครับ ลงวันที่พร้อมครับ ลงวันที่ วันนี้วันที่ 8 เลข 8 กับบ่งามเด้อพี่น้องครับ 8 พย 66 อบไข่ตั๊กแตน เก็บไข่วันที่ 28 ตุลาคม 66 นี่ โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ โอเค ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ สำหรับโอโลโน Channel ครับ ก็มาแนะนำวิธีเฮ็ดวิธีการฟักไข่ตั๊กแตนหรือว่าอบไข่ตั๊กแตนล่ะครับ นี่เฮาก็เอาไปตากแดด นี่ครับ ตากแดดไว้ หรือว่ายัดใส่กระสอบเข้าในกรงเลยก็ได้ครับ ประมาณ 14-15 มื้อมันก็ฟักแล้วครับ ถ้าอุณหภูมิสูงๆ แดดร้อนๆครับ มันก็ฟักเร็วครับ ประมาณ 10 มื้อมันก็ฟักออกมาเป็นตัวอ่อนแล้วครับพี่น้องครับ โอเค คลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม